ส่องแฟชั่นนะคะของน้องลิซ่ากันดีกว่าค่ะ ช่วงนี้นะคะ เธอมักเลือกที่จะใส่เสื้อผ้าเป็นสีชมพูนะคะ เพื่อที่จะเข้ากันกับสีผมใหม่ของเธอนะคะ ที่เพิ่งจะมีการจัดไปนะ ก่อนที่จะไปอเมริกาค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีบลิงนะถามเธอเหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะ ไปจัดมาตอนไหนนะคะ เธอก็บอกว่าทำมาประมาณอาทิตย์กว่าแล้วนะคะ แหมก็ไวเวอร์จริงๆเลยนะคะ ไปอเมริกาแป๊บเดียวค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะเดี๋ยวขอพาไปส่องแฟชั่นของน้องลิซ่ากันสักหน่อยแล้วกันค่ะ โดยเมื่อวานเนี่ยเห็นไม่ค่อยถนัดนะคะ กับเสื้อฮู้ดตัวนี้ค่ะ วันนี้ได้เห็นแบบเต็มๆแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าเห็นแล้วก็อมยิ้มตามเลยนะคะ เธอค่ะเคยให้สัมภาษณ์นะว่าเธอนั้นชอบเสื้อฮู้ดมากๆเลยนะคะ รวมไปถึงค่ะ เธอก็เคยเล่าด้วยนะคะว่าเธอชอบปารีสนะคะ ประเทศฝรั่งเศสนี่แหละค่ะ แน่นอนค่ะว่าเราก็เห็นแล้วนะคะ ตอนที่เธอไปพักผ่อนกับคุณแม่หนก่อนเนี่ยน้องก็เลือกที่จะไปฝรั่งเศสนะคะ พอมาวันนี้ค่ะ เห็นเธอใส่เสื้อฮู้ดสีชมพูตัวนี้นะคะ พร้อมกับมีสัญลักษณ์เนาะเป็นปลาโลมานะคะ กระโดดขึ้นมาค่ะ เป็นทำรูปหัวใจนะคะ แล้วก็มีหอไอเฟลอยู่ตรงกลางนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของฝรั่งเศสนะคะ ก็สงสัยว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะไปจัดมานะตอนที่ไปเที่ยวฝรั่งเศสหนก่อนเป็นแน่เลยค่ะก็สนนราคานะคะอยู่ที่ประมาณนะ สองหมื่นหกพัน บาทนะคะ สีก็สวยหวานมากๆค่ะ เข้ากันกับสีผมของน้องลิซ่ามากๆเลยนะคะ ส่วนเสื้ออีกสองตัวค่ะที่เป็นสีชมพูเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือเสื้อตัวนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเสื้อตอนที่เปิดตัวเนาะว่าเธอนั้นถึงที่ แอล เอ นะคะ แน่นอนค่ะว่าเป็นสเวตเตอร์นะคะของแบรนด์ Alexander Wang ค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์เสื้อผ้าที่น้องลิซ่าเลือกใส่อยู่บ่อยๆนะคะ ตัวนี้ค่ะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะส่วนสีชมพูอีกตัวค่ะที่ใส่ไปเที่ยวปาร์ตี้นะคะที่ลาสเวกัสค่ะ ตัวนั้นเนี่ยก็ของ Alexander Wang เหมือนกันนะคะ อันนี้จะมีสองชิ้นค่ะ เป็นตัวคาร์ดิแกนตัวนอกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาทนะคะ ส่วนที่เป็น sport bra ตัวในเนี่ยอยู่ที่ตัวละประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แต่ว่าตลอดทั้งทริปค่ะน้องลิซ่าค่ะ ก็ยังคงใช้นะคะกระเป๋าแบรนด์ Celine ใบสีขาวใบนี้อีกเช่นเคยค่ะ แน่นอนค่ะว่าถ้าคุณพ่อเอ็ดดี้ซาลามานะเห็นนะคงจะต้องปลื้มใจไม่น้อยนะคะ เพราะว่าลูกสาวนี่หนีไปนะทั้งที่ตอนที่ไปเที่ยวฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ตอนที่ไปเที่ยวที่อเมริกานะก็ใช้แต่ใบนี้ค่ะ ซึ่งสนนราคานะคะอยู่ที่นะคะ หกหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นวันนี้นะคะก็เห็นมีคลิปโฆษณานะของน้องลิซ่านะกับทาง Penshoppe ด้วยค่ะ ซึ่งก็มีสัมภาษณ์เล็กๆนะมีการถามเกี่ยวกับว่าเออเมื่อช่วงเช้าลิซ่ากินอะไรมาอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งน้องก็บอกว่าเธอกินไก่ทอดกับคาปูชิโน่มานะคะ แล้วก็มีการถามน้องลิซ่าต่อด้วยนะเกี่ยวกับเสื้อผ้าที่เธอใส่นะว่าเอ๊ะเป็นยังไงชอบไหมอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งน้องลิซ่าก็บอกว่านะคะชอบกางเกงตัวนี้มากๆเลยเนาะเพราะว่ากระเป๋ากางเกงเนี่ยใบใหญ่นะคะ แล้วก็ล้วงง่ายค่ะล้วงได้ทั้งมือเลยอะไรทำนองนี้ค่ะ ซึ่งเธอก็คงจะเป็นคนชอบล้วงกระเป๋าละมั้ง เห็นเมื่อตอนเช้าที่สนามบินอินชอนนะคะ ถ้าล้วงกระเป๋าของน้องลิซ่าเนี่ยต้องบอกว่าเท่แล้วก็คูลมากๆเลยนะคะ คนอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ใส่อะไรก็ดูดีไปหมดนะคะ จะมาสไตล์นะคะเป็นสวยหวานก็ได้เนาะ หรือว่าแนวแก่นเซียวแสนสนเนี่ยก็ผ่านนะคะ หรือว่าจะเท่ๆคูลๆนะคะ ก็เอาอยู่อีกต่างหากค่ะแอดก็เอามาฝากแล้วกันค่ะ เป็นเก็บตกนะ แฟชั่นเสื้อผ้านะของน้องลิซ่าค่ะที่ผ่านมานะ ก็เอามาให้ดูเล่นๆแล้วกันค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า